สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของครูพัชรัตน์นั่นเองนะคะ จากคราวที่แล้วที่เราเรียนกันไปในเนื้อหาของเซตนะคะ คราวนี้เราจะมาต่อในเรื่องที่2ของเรานะคะ โดยเนื้อหาแรกที่เราเรียนไปนะคะจะสรุปได้ว่าเราจะเรียนเรื่องเซตนะคะ โดยที่เป็นแบบ แจกแจงสมาชิกนะคะ แบบ บอกเงื่อนไข แบบเซตจำกัด เซตอนันต์ เซตที่เท่ากัน และเซตว่างนะคะ จากเนื้อหาทั้งหมดนี้นะคะ เราจะไปต่อเนื่องที่เรื่องที่2นะคะ คือเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ในส่วนของเอกภพสัมพัทธ์เป็นยังไงนั้นลองไปดูกันเลยค่ะ เรื่องที่2นะคะ เอกภพสัมพัทธ์นะคะ ก็คือเซตที่แสดงถึงขอบเขตของสิ่งที่ต้องการศึกษา โดยมีข้อตกลงว่าจะไม่กล่าวถึงสิ่งอื่นนะคะ นอกเหนือจากสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์นั้นนะคะ เราจะเขียนได้ว่า ตัวนี้นะคะ เขียนสัญลักษณ์เป็นแทนด้วย U ตัวใหญ่อย่างนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้มันจะเขียนแบบนี้เป็น U ตัวใหญ่นะคะ ค่ะ จากตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่1นี้นะคะ บอกไว้ว่ากำหนดให้เซตของเอกภพสัมพัทธ์นะคะ มีเป็น x โดยที่ x เป็นชื่อของเดือนใน1ปีนะคะ โดยที่อันใหญ่เลยเนี่ยคือเดือนใน1ปี ให้เขียนเซต A ในแต่ละข้อต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกนะคะ ลองไปดูข้อแรกนะคะ เซตของ A นะคะ เป็น x โดยที่ x เป็นชื่อของเดือนที่มีจำนวนวันน้อยกว่า 30 วัน วันน้อยกว่า 30 วันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย ก็คือเซต A จะเป็นเดือนของ กุมภาพันธ์นั่นเอง มีแค่เดือนเดียวใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อที่2 เซตของ A นะคะ x โดยที่ x เป็นชื่อของเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ มีอะไรบ้างล่ะ A ก็จะเป็น เมษายน อะไรอีก มิถุนายน ใช่ไหมคะ อะไรอีก กันยายน พฤศจิกายน ใช่ไหมคะ มีอะไรอีก มีอะไรอีกเอ่ย มกรากุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกายน หมดยังเอ่ย หมดแล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้เราก็ใส่ปีกกาปิดได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเอกภพสัมพัทธ์มีแค่นี้เองนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างของแผนภาพเวนนะคะ แผนภาพเวนในที่นี้นะคะ มาดูว่าอันแรกเนี่ย เราก็คือการนำเซตมาเขียนในรูปแบบของแผนภาพนั่นเองนะคะ U ก็คือเอกภพสัมพัทธ์เซต A และเซต B นะคะ อยู่ห่างกันแบบนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวเนื่องกันเลยค่ะ เซต A ของครูอยู่ตรงนี้ เซต B อยู่ตรงนี้ และอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์กันนะคะ เราจะเรียกเซตนี้ว่าไม่มีส่วนใดเกี่ยวข้องกันเลยนะคะ ไม่มีส่วนร่วมกันนะคะ เซตที่2นะคะ เซต A กับเซต B มีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่ตรงนี้ มีส่วนใดส่วนหนึ่งเกี่ยวเนื่องกันนะคะ แต่เราไม่ได้หมายถึงว่า A ทั้งหมดอยู่ใน B และ B ทั้งหมดอยู่ใน A นะคะ แค่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเกี่ยวเนื่องกันนะคะ ต่อไปอันที่3นะคะ อันที่3นี้มีเอกภพสัมพัทธ์เหมือนกัน มี A และมี B แต่ B ของเราเนี่ยไปอยู่ใน A ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเขียนได้ว่าเซตของ B เป็นสับเซตของ A เพราะว่าสมาชิกทุกตัวใน B จะอยู่ใน A นั่นเอง อันที่4นะคะ มี A และ B เป็นเซตที่มีความเท่ากันหรือซ้อนกันสนิทแบบนี้นะคะ มันก็คือ A อยู่ใน B และ B อยู่ใน A จะเขียนได้ว่าเป็น A เท่ากับ B หรือ B เท่ากับ A ก็ได้นะคะ ลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่1กำหนดให้เซตของ A คือ 1 2 3 4 นะคะ เซตของ B คือ 3 4 5 6 ลองมาดูตัวอย่างว่าจากเมื่อกี้ที่เรามีมา4 ช้อยให้เลือกนะคะ สังเกตดูว่ามีตัวใดที่มันซ้ำกันบ้างไหม นี่ มี 3 กับ 4 ตรงนี้ก็ 3 กับ 4 เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นสอดคล้องกับรูปแบบของแบบที่2 ใช่ไหมเอ่ย ที่มันมีส่วนใดส่วนหนึ่งเกี่ยวเนื่องกันใช่ไหมคะ เราจะวาดรูปได้ว่าเซตของ A นะคะครูวาดวงกลม เซตของ A นะคะ เซตของ A และเซตของ B มีความเกี่ยวเนื่องกันนะคะ และอยู่ในอะไรลูก ในเอกภพสัมพัทธ์ของ U นะคะ ซึ่งจะเขียนด้วยว่าเซตของ A มีอะไรได้บ้างล่ะ เซตของ A มีอะไรได้บ้าง เซตของ A ก็มี เลขที่ซ้ำกับเซตของ B คือ 3 กับ 4 มันก็จะอยู่ตรงกลาง 1 กับ 2 อยู่ตรงไหนก็ได้ในเซต A และ B ก็เป็น 5 กับ 6 แบบนี้ใช่ไหมเอ่ย ค่ะ ในตัวอย่างที่ 2 นะคะ จะกำหนดแผนภาพมาให้นะคะ ให้หาคำตอบจากแผนภาพนั้นเองนะคะ ในส่วนของข้อแรกนะคะจำนวนสมาชิกในเซต A จะมีอะไรได้บ้าง จำนวนสมาชิกในเซต A A จะเท่ากับเซตของ 2 3 4 5 7 และตัวอักษรตัวสุดท้ายคือตัว C นะคะ จะเห็นได้ว่าจำนวนสมาชิกในเซต A จะมีทั้งหมด กี่ตัวเอ่ย ทั้งหมด 6 ตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะจำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซตทั้ง2เซตเลยคือ A และ B นะคะ คืออะไรบ้างล่ะ ที่อยู่ระหว่าง2อันนี้ก็คือ 2 5 และ 7 ดังนั้นนะคะ มันจะมีจำนวน กี่ตัว 3 ตัวนั่นเองนะคะ ต่อไป อันนี้นะคะ สมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A และไม่อยู่ในเซต B เลย มันก็คือสมาชิกที่เหลือในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ก็จะมี x มี b แล้วก็มี 8 ดังนั้นจะมีทั้งหมดจำนวน 3 ตัวเหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเอกภพสัมพัทธ์แล้วก็แผนภาพเวนนะคะ เราสามารถเขียนเซตให้อยู่ในรูปแผนภาพได้นะคะ ในเนื้อหาของส่วนนี้นะคะ ในเนื้อหาในส่วนถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องของเซตและ power set นะคะ เราจะไปเรียนรู้ในเนื้อหาต่อไปนะคะ วันนี้หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้และนำไปใช้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ